เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษกันนะคะ ว่าวันนี้คุณครูให้นักเรียนทำอะไรนะคะ วันนี้จงแปลเป็นไทยนะคะ เด็กๆ เขียนลงในสมุดที่คุณครูให้ไปนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ว่าเด็กๆจำได้ไหมคำแรก W E D wed แปลว่าอะไรลูก แต่งงาน เด็กๆก็แปลให้ครูด้วยนะคะ แต่งงานคำที่สอง B E D bed เตียงนอน คำที่สาม R A D red สีแดง คำที่สี่ L E G leg ขา คำที่ห้า B E G beg ขอ คำที่หก K E G keg ถังใบเล็กนะคะ คำที่เจ็ด N E T net ตาข่าย คำที่แปด P E T pet สัตว์เลี้ยง คำที่เก้า W E T wet เปียก คำที่สิบ H E N hen แม่ไก่นะคะ เด็กๆเขียนลงในสมุดนะคะ แล้วนักเรียนก็แปลให้คุณครูด้วยนะลูกนะ คุณครูกับเพื่อนๆ รอดูอยู่นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะลูก ตั้งใจทำหน่อยนะคะ บ๊ายบาย